สวัสดีครับ อยู่ผม Skull นะครับแล้วอยู่เกม We Happy Restaurant นะครับผม Restaurant <laughs> สำเนียงต่างประเทศ โอเค ขอต้อนรับนะครับสู่เกม We Happy Restaurant นะครับเป็นเกม เท่าที่ดูตัวอย่างมันเนี่ย น่าจะเป็นการทำร้านอาหารนะครับ เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะ ว่าดัง โอเค ขอต้อนรับสู่ We Happy Restaurant นะ Mega Group บริษัท Mega Group นะครับ อะไรเนี่ย เหมือน อ่าฮะ ทำอาหารสเปนเหรออะไรสักอย่างนะครับ โอ้โห โอ้โห นี่ไม่รู้นะเวลา50 ปีแล้ว จะข้ามไปนะ เพราะกูอ่านออกนะครับ แต่กูแปลไม่ได้ครับผม เพื่ออะไรวะ มาเริ่มกันเลย อย่างแรกก็ Service Counter ฮะ แผนกต้อนรับเหรอ อ๋อ ไอ เคาน์เตอร์สั่งอาหารนะผม ปลดล็อก Build Slot ทำสล็อตเพิ่ม โอ้ ภาษาจีน ภาษาจีนใช่ไหมเนี่ย Machine Slot Unlock เรียบร้อยอ่ะฮะ Burger Radiator โอ้ เครื่องทำเบอร์เกอร์ครับ จะเอา ไม่เป็นไรอะ เหมือนจะสอนเราเล่นนะครับ ว่าจะทำยังไงเนาะ เฮ้ย นี่มัน ไอ้นี่นี่หว่า อะไรอะ 6แล้วกัน ถูกดี ไอ้นี่ <laughs> ตู้โทรศัพท์ ด็อกเตอร์ฮู เฮ้ย วิ่งถือตู้ ไอ้ตู้เย็น ทุย ทีวี โอ้ ลูกค้ารายแรกมาแล้ว What เบอร์เกอร์สีดำ แล้วก็มาแดก นี่อะไรเนี่ย ขายสำหรับ 6 คน Use Green Nature Tiger Joy Mode Trigger Joy Mode Trigger นี่ปืน ปืนหรือเปล่า อุ๊บ เอา กูกดดูเฉย กูกดซื้อเฉย เออ ไม่เป็นไรฮะ โอ้ เปลี่ยนโต๊ะได้ เมื่อกี้กูทำอะไรไป เมื่อกี้กูทำอะไรไป มือกูไวเกินไป ชิบหายแล้ว อันนี้ resale นะครับ หรือว่าขายทิ้งใช่ไหม อันนี้ก็มีอัปเกรด อัปเกรดด้วยกันนะ โอเค จ้างลูกค้าเพิ่ม Refresh เหมือนจะเป็นไอเขาเรียกอะไรอ่ะ นั่นอ่ะ ที่เวลาเราขายของมันจะมีไอ้พวกเนี้ยมาเราจ้างเข้ามา ใช่ไหม เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยว <laughs> กูนึกไม่ออก ต้องทำนานมาก ปลดล็อกชั้นละ2เลย ต่อไปก็เป็นเครื่อง <laughs> ชิคเก้น ถ้ากลัวชิบหายหรือว่าไก่เนี่ย ฮะ นี่ไก่1หัวเมื่อกี้มีไก่2หัว3หัวด้วย เราปลดล็อกไปเรื่อยแล้วครับ เพราะเรารู้สึกโอ้ขนมน้ำแข็งใส พิซซ่า <laughs> ไบโอพิซซ่าด้วยนะ สุดยอด มาที่ปั๊มโอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนโต๊ะเราเป็นสีฟ้าดีกว่านะครับเพราะกูก็ซื้อมาโดยที่กูไม่ตั้งใจจะซื้อ แต่กูก็ซื้อมาเนาะ กูแค่กดเข้าไปดูกูก็กดปุ๊บปุ๊บออกซื้อเลย ห้องน้ำ เฮ้ยตอนเรากดห้องน้ำมันมี น้ำออกจากไอ้คอหานด้วยสุดยอดจริงๆเดี๋ยวบอกล็อกซอส4นะครับ เฮ้ยอะไรอะ โทฟุโทฟุนี่มันคือเต้าหู้นะครับเต้าหู้เนาะ 12,000เนี่ย ทำไมทำจากมันเป็ดใช่ไหมน่ะนกเป็ดน้ำไก่ว้า โอเคทำเครื่องพิซซ่าดีครับไบโอพิซซ่าฮัสซาด ชิบหาย ไอ้เครื่องนี้ก็เดินไปเดินมาจังเลย Check it out โอ้ ไม่เข้าใจนะเกมนี้มัน ทำไอ option เป็นไงบ้างครับ กดไปฮะกดไป เมื่อกี้เหมือนจะเป็นการเร่งอะไรสักอย่างนะครับ อ๋อต้องทำอาหารมากกว่านี้ เล่นโดยที่กูไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนะ โอเค เยี่ยม เยี่ยม ตอนนี้อ๋อตอนแรกครับผมมันเป็นการสร้างเครื่องเนาะ มันเป็นการสร้างเครื่อง เราอัปเกรดไปแล้วตอนนี้เราก็ได้เครื่องทำไก่มาแล้วนะครับไก่หนึ่งหัว มีไก่สองหัวด้วยชิบหาย โอเว่นนี่เป็นการอบหรือเปล่าไก่อบไก่อบนะไก่อบ เรดิเตอร์ฮะเครื่องทำเบอร์เกอร์เนาะ <laughs> มันเป็นสีเขียว มึงแดกอาหารร้านกูจนสีมึงเปลี่ยนเลยอ่ะ อ่าฮะ เยี่ยม quest เสร็จเป็นหนึ่งอันนะครับ จุดประสงค์ของเกมนี้สงสัยคงจะเป็นให้เราขายแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับกับการที่มานั่งดูว่าร้านเราจะ เสิร์ฟหาอะไรบ้าง <laughs> ลูกค้ากูเป็นสีเขียวแล้วตอนนี้ โอเคนะ มีพี่หมูด้วย พี่หมูนี่ทำอะไร อัปเกรดร้านเหรอ อ๋อ โอเค มันสั่งกินแบบ infinity เลยนะครับ กูยังไม่เห็นใครออกจากร้านกูเลยอ่ะ กูเห็นมีแต่คนกินแล้วก็มาสั่งใหม่ กินแล้วก็สั่งใหม่นะครับ ไอ้ที่มาอบนี่ก็คือซับพักกำลังทำเครื่องอยู่ครับ กูก็นึกว่าเป็นการทำเครื่องแล้วเนาะ โอเค เราไป หาคนเพิ่มนะครับ แล้วก็ refresh เฮ้ย ผู้หญิง โอ้โห ผู้หญิงเลย ผู้หญิงมา โอ้โห ตายแล้ว สุดยอดมาก สุดยอดจริง เฮ้ย พวกมึงหลบไอ้ผู้หญิงมาเนี่ย มึงออกไปเลย โอ้โห พวกมึงแม่งเกะกะมาก นี่ลูกค้ากูวะเนี่ย <laughs> ลูกค้า โอเค สั่งไก่นะครับ สั่งไก่ เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ มิว <laughs> หัวร้าน ชิบหายแล้วเขารู้หมดแล้วว่า ร้านกูใส่ผงชูรสเยอะ <laughs> เนี่ย กินจนหัวร้านหัวเหม่งหมดละ โอเค ปลดล็อกสล็อตเพิ่มนะครับ เราก็ทำเครื่องทำเต้าหู้แล้วกันนะ 12,000 เนี่ย โห กูจะจนตายอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ โอเชตเอาอีกแล้วครับ อ๋อ เป็นการเร่งตังค์นะฮะ แล้วก็เร่งทุกคนให้แดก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 แล้วก็มาสั่งใหม่แดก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 แล้วก็สั่งใหม่ครับ เหมือนวัฏจักรร้านอาหารนะครับ แบบทุกคนไม่ต้องทำหาแล้วทั้งชีวิตนี่มึงมีตังค์แล้วมึงก็มาสั่งกิน กินเสร็จก็มาสั่งต่อเงี้ยฮะ วนไปเลย เฮ้ย เขาจีบกันว่ะ โอ้ นี่มันดูดีมากเลย ร่างกายของฉันมันเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆ มันเริ่มจะเป็นสีเขียว อันเนี้ยเขาพูดอะไรอ่ะ ไม่พูดอะไรนะ เอ้ย ผู้หญิงพูดอะไร โอ้ เป็นออเดอร์ที่ดีมากที่ฉันเอามา อะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ทำไมฉันต้องการ boyfriend ทำไมต้องการแฟนกันทั้งที่อาหารดีขนาดนี้เปล่าวะเมื่อกี้ โอ้ ตังค์เยอะมาก อ๋อ กูเริ่มเข้าใจละ ยิ่งเราอัปเกรดไอ้เครื่องเนี้ยครับผม ใช่ไหมเป็นอาหารต่างๆเนาะ คนที่กินก็ยิ่งแปลกไปครับผม อย่างเมื่อกี้ไงเราอัปเกรดเครื่องเบอร์เกอร์ใช่ไหมเป็นเบอร์เกอร์อีกอันใหญ่ขึ้นหน่อยนึงอะนะ คนก็เลยเป็นสีเขียวเนาะ ถ้าเราอัปเกรดเบอร์เกอร์อีก ผู้หญิงสีม่วงว่ะ โอ้ แต่ก็ยังบรนะ นี่แค่เกม เอ้ย หัวร้านมาว่ะ วู้ customer หัวร้าน เราก็สามารถเรียกคนมาเพิ่มได้นะฮะ refresh ไป วู้ พังค์มัง อู้หู อันนี้เลย 9,909 9,984 วะ ให้ berserker โอ้วันนี้ใช้ทั้ง10เนี่ยเฮ้ยไม่ เกือบเก็บผู้หญิงมา สองตัวนี้แพงครับมันหลอกขายเราเนาะ แหมกูเกือบกดแล้วเชียว มาเร็ว แล้วขยายร้านได้ปะ อ๋อนี่ไงครับเราสามารถขยายร้านได้เนาะ ใช้ตัง20,000ไม่ใช่อันนี้เปลี่ยนแค่ ไอ้กระเบื้องบนพื้น แค่เปลี่ยนกระเบื้องสีละ20,000เลย โคตรแพงนะครับผม แล้วแต่สีดำก็สีนี้เท่นะ ผู้หญิงเมื่อกี้ผู้หญิงมานี่แล้วครับ โหซูมได้ขนาดเห็นยันขนขา โอ้ มันดีกว่าไอ้โรงอาหารในโรงเรียนอีก <laughs> อยู่แล้วจ้ะหนูที่นี่ของดีหมดจ้ะนะ จุดประสงค์ของเกมนี้ก็น่าจะอัปเกรดร้านไปแล้วก็ทำอาหารแปลกๆนะครับโอ้เข้าห้องน้ำทำไมเราดูไม่ทันเมื่อกี้เรากำลังดูอะไรอยู่ทำไมเราดูผู้หญิงคนนี้ก็เข้าห้องน้ำไม่ทันโอ้โลกจิชิบหายกูโอ้ มิสซิเซอร์แดงกลายเป็น โอ้โห โอ้ ว้าว โอเค check it out รีบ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  เยี่ยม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 เงิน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  ไม่ไปแล้วเหรอ ไปแล้วหรือ โอเคฮะตอนนี้ก็อัปเกรดแล้วแล้วก็ผมก็สามารถอัปเกรดร้านได้นะครับ 20,000 ไป อือหือ เป็นไงบ้าง ปั๊บ เป็นไง ตอนนี้เราอัปเกรดเพิ่มมาอีก5สล็อตนะครับ กับคนแล้วก็ร้านที่ใหญ่ขึ้นเนาะ แล้วฝั่งนู้นก็ โอ้โหมีฝั่งนู้นด้วย 60,000จ้ะโอ้ โหมีอะไรเยอะเลยสโตร ใช้ตังค์จริงซื้อแล้วก็เมด ค่อนข้างชอบนะครับผมนะตัวละครผู้หญิงในเกมนี้เนาะ ชอบมากๆโอ้โห Secretary นะครับผมเป็นเลขาเนาะซึ่งถ้ามีเลขาอย่างนี้ก็ ผมจะมีกระจิกกระใจในการทำงานมากอันนี้ก็ น่าจะเป็นตัวเรานะครับ เป็นผู้บริหาร โง่โง่ นะ สล็อตที่1 1,200โอเค เดี๋ยว51นาที ทำไมไม่เริ่มอ่ะ Service Counter นะ อ๋อ ต้องมี Service Counter ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ใช่ไหม 30 หลอดแก้ว อะไรล่ะนั่น Speed up เร่งเร็วขึ้นได้นะ เดี๋ยวดูซิมีใคร โอเค ผู้หญิง ผู้ชายมา ตอนนี้ก็หัวเหม่งก็กลายเป็นแบบนี้แล้วนะ ต่อไปก็จะอัปเกรดไปอีกขั้นนะครับผม เป็นตัวยึกยือ นิ้วนี่สะบัดเลย ไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไรละ นอกจากแดก ทำอะไรจะคุณหนู ชอบมากเลยอ่ะ ชอบมากๆเลยอ่ะ ชอบแบบออกหน้าออกตาเลยอ่ะ นี่ก็40กว่านาที โอ้โห57นาที ไม่ใช่57วิ 57นาที ทำ Service Counter กูต้อง57วิ ไม่ก็ต้องใช้ 30 หลอดแก้ว โอ้โห เฮ้ย ไอ้นี่มันหลุดมาจากไอ้นั่นนี่หว่า <laughs> ก่อนที่จะออกจากห้อง101นะฮะ อะไรสักอย่างดูตรงกลาง หลุดมาจากไอ้นี่โรงหนัง ไอ้พวกชอบแอบถ่ายในโรงหนังเนี่ย เฮ้ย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  โลกนี้ช่างอยู่ยากนะครับ โอ้โห โลกนี้อยู่ยากขึ้นไปทุกทีแล้วครับทุกคนครับ เฮ้ย Service Counter ถ้ามึงเจออะไรไม่ชอบมาพากลนี่มึงคิดราคาเยอะได้เลยนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ผู้หญิงเป็นไง เขาป่วยนะครับ เหมือนจะติดเชื้อนะฮะ โอเค เราไล่เขาออกไปนะฮะ เขาป่วย เขาไม่สบาย เขาสกปรกนะครับ โคโรนาเหรอ ก็ช่วงนี้ก็นะครับ ถึงสถานการณ์จะเบาลงแล้ว แต่ก็ยังต้องระวังอยู่นะครับ กูพูดถึงไหนนะ โห โลกนี้น่ากลัวมาก กูอุตส่าห์ชื่นชมและชื่นชอบเป็นการส่วนตัว ยืนฉี่ซะงั้น อันนี้เป็นโถฉี่นะครับ <laughs> ยืนฉี่ซะงั้น <laughs> มาเราจะ check it out นะครับ แต่เมื่อกี้มันให้ทำอะไร เราทำอะไรนะ Emergency care รถบ้านเหรอ อ๋อ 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 ที่ผู้หญิงป่วยเมื่อกี้ครับผม อันนี้เป็นสถานดูแลเนาะ ซึ่งอุบาทชาติชั่วมาก อะไรของมึงเนี่ย รถพยาบาลเหรอ โอ้ตายแล้ว อุบาทมากเลย อัปเกรด 30,000 โอ้โห โคตรเพลงเลยจะลูกเจอ สถานพยาบาลนะครับ คอยดูแลผู้ป่วยคนไข้เนาะ เมื่อกี้เราไม่น่าไล่เธอออกไปเลยอะ ถ้าเรารู้ว่าเราต้องเกณฑ์เร็วขนาดนี้เราน่าจะทำให้ได้นะครับ เอามา refresh ได้ไหม refresh เอาไป โอ้มีแต่ผู้ชาย กูเบื่อผู้ชายละ อะไรเนี่ย อุ้ย มีไอตัว <laughs> ยึกยือ โอเค เราจะ check it out นะครับ ไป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 เร่ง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 แดกเข้า แดกเข้า โอ้ เครื่องนี้100%ละ โอ้ เบอร์เกอร์แบบ นิวเคลียร์ เบอร์เกอร์นิวเคลียร์ เฮ้ย แต่ข้างบนก็เป็นไอสัญลักษณ์นิวเคลียร์ใช่ไหม ข <laughs> นาดสายข้างๆมันยังเป็นนิวเคลียร์เลยเว้ย โอเคครับ นี่ก็เป็น จากการเล่นนะ ประมาณ เกือบจะ 7-8 ชั่วโมง เอาจริงอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็จำไม่ได้นะ นั่งเล่นนานมากเนาะ ต่อจากไอ้เมื่อกี้เลย นี่ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ทำนู่นนี่มากมายเนาะ แล้วก็ <laughs> มีตัวประหลาดมาเพิ่มใน ร้านอาหารกู โอเค refresh ก็นะครับ นี่ก็เปลี่ยนร้านเป็นพื้นดำแล้วก็โต๊ะไม้เนาะ ดูดีไหม ก็ดูดีนะ แล้วก็อัปเกรดร้าน เอ้ยไม่ใช่เครื่องทำ ไอ้นี่เราแล้วนะครับ อันนี้ก็เต็มแล้วนะครับ ไอ้เครื่องทำเบอร์เกอร์เราเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> กูชอบจริงเลยหัวโขกปับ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 แตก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  นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกมWe Happy Restaurant นะครับ เมื่อกี้ก็ไปดูโฆษณาแล้วก็ได้เลขามา ไม่ใช่เลขาสิ เลขากูอยู่นี่ คือตั้งนานกูเพิ่งมาสังเกตว่าห้องนี้มันอะไรกัน ห้องนี้มันอะไรกัน โอ้โห แบบ มีเสานะ มีไฟเทคดิสโก้นะ แล้วก็เตียงนะครับ มีล็อกเกอร์ด้วยนะครับ ผ้าม่านเนี่ย แจ่มมาก นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเกม We Happy Restaurant นะครับ ก็อยากเล่นก็ไปเล่นเองได้นะครับ ส่วนการนั่งนานๆเนี่ยทำให้กูรู้ว่าเนี่ยมันคือตู้โทรศัพท์ด็อกเตอร์ฮูเว้ย ทำการวาร์ปใหม่ไหม วาร์ปมานะ นะครับผม จะมานี้นะครับสำหรับเกม We Happy Restaurant นะครับ ก็ ขอลาไว้ตรงนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเกมหน้าเราจะเล่นเกมอะไรดี ไม่ใช่เราสิ กูจะเล่นเกมอะไรดี ก็ขอฝากด้วยนะครับผมนะ ฝากกดซับและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เจอกันเกมหน้าผม สำหรับเกมนี้กูก็พอแล้วนะครับ ไม่เล่นแล้วนะครับ เป็นเกมที่ต้องใช้เวลาเล่นเยอะนะครับ เพราะว่ากว่าจะอัพอะไรแต่ละอย่างนี่มันนานเนาะ เนี่ยเห็นไหม2 ชั่วโมงกว่า นี่5 นาทีไม่ต้องนับ เนี่ย5 ชั่วโมงเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ตังค์เรามี200,000กว่าเนาะ เราอัพขั้นสุดท้ายไหม โหย แยกเป็น4เคาน์เตอร์ครับผม yes ไม่ใช่ครับ ถ้าสามารถ ขายของ ก็ We Happy Restaurant สามารถโหลดที่ Google Play Store ได้นะครับ นะ ไหนดูซิ 4เคาน์เตอร์ แล้วพวกนี้ก็จะเป็นโรคนะครับ นี่ครับผม คือมันจะเป็นโรคระบาดตรงนี้เว้ย ที่จำกัดโรคเนาะ มีโรคไก่ โรคสครีม โรคตา แล้วก็โรคกระเพาะนะฮะ ก็เราสามารถมาตรงนี้ได้ และนี่คือ เหมือนเป็นที่ช็อตอะไรสักอย่างนะ นี่กูก็ไม่รู้นะ เพราะกูไม่เคยเห็นใครมาสักที นี่ก็เป็นเฮดแมสเซจ โอ้ ที่นวดเหรอ โอ้ อ่างอบนวด กี่ชั่วโมงเนี่ย 2 ชั่วโมงกว่าฮะ ก็ไว้เจอกันนะ เอ้ย เราอันนี้ไปเลย เพราะเราจะเลิกเล่นอยู่แล้วนะ มันนานมาก ผมเล่นนานมาก ไป โอ้โห นวดเหรอ มีหนอนอยู่ข้างในด้วย โอเคนะ จะจากลากันก็ไม่ได้จากสักทีนะครับผม เจอกันใหม่เกมหน้าผม สำหรับเกมนี้ก็ขอฝากไว้ตรงนี้ละกันนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้า แต่เสียดายสาวๆมากเลยเนี่ย โอ้ย เกมดีครับ เกมดีมากครับผมนะ พวกหื่นกระหายนี่ก็โหลดมาเล่นเลยนะครับ ไปแล้วจ้า